โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pixelmon กันอย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 3 แล้วต้องบอกเลยว่าเสียใจมาก คือ part ที่แล้วผมเล่นไป ผมสามารถที่จะ สู้ยิมชนะอย่างที่บอกไว้ แต่ว่าประเด็นคือ อัดมาได้ประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีแล้ว ไฟล์เกิด error แล้วไฟล์เสีย เหลือแต่เสียงคือ เซ็งมากผมรู้สึกเซ็งมากอะ แล้วเพลงก็บิวมากนะเนี่ยคือผมได้มาลีฟมาก็รู้สึกเสียใจครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละ เล่นต่อไปละครับ เสียใจมากต่อไปนี้ผมจะอัดไม่เกิน30นาทีละ เพื่อป้องกันอาการไฟเสียซึ่งไม่รู้เหมือนกันมันเกิดขึ้นจากอะไร เล่นมาตั้งนานไม่เคยเป็นอ่ะน่าเสียดายก็นั่นแหละครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาต่อเลย part ที่3นะครับ part นี้ ผมคิดว่านะ ที่ผมกำลังคิดอยู่ตอนนี้คือเราจะ ทำอะไรดีอ่ะ ผมเสียใจแทนเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆนะ ไฟล์มันหายไปเลยอ่ะ ไฟล์ไม่หายหรอก วิดีโอหายแต่เสียงยังอยู่ คือจะได้ยินแต่เสียงผมมาเดี๋ยวอาจจะเอามาลงก็ได้ครับ แต่ว่าไฟล์มัน 45 จิกอะ แค่ไฟล์เสียงอย่างเดียววิดีโอไม่มีภาพขึ้นเลย บั๊กด้วย เล่นใน Windows Media Player ไม่ได้นะครับ ต้องไปเล่นที่อื่น แล้วตอนนี้ผมก็มาเจอหมู่บ้านใหม่ๆเต็มไปหมดเลย คือหมู่บ้านมันมีค่อนข้างเยอะมากถึงมากที่สุดนะครับ ที่ผมเจอมานะ ก็ตามนั้นนะเสียใจ พูดทำไมเนี่ย ก็เราเป็นว่าเราไปลุยไปพร้อมๆกันอีกรอบนึงครับ 40 นาทีที่หายไปแบบเปล่าๆเปรี้ยๆรู้สึกเซ็งมาก แต่ทำไงได้ครับชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปถูกไหมเพราะตรงนี้มีหนึ่งหมู่บ้านด้วยฮะ เฮ้ยเจอหมาน้อย นี่ครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของเราด้วยก็คือมาลิฟนั่นเองหรือว่าโปเกมอนแกะน้อยนั่นเองที่ผมไปจับได้มา แล้ว part ที่แล้วผมก็เกือบจับได้ไอ้นี่มาจับได้สไตล์แต่ว่า จับไม่ได้อะครับบอลผมมีแค่2ลูกใช่ไหมผมเอาลูกแรกไปจับไอ้มาลีฟแล้วก็ได้เลยใช้เลเวลบอลจับลูกที่2ใช้ไดบอลจับไม่ได้ครับสไตล์มันออกมาหนีมาได้ น่าเสียดายก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็มาผจญภัยกันต่อดีกว่านะครับ ยิมผมเสียใจนะผมสู้เรียบร้อยไปแล้วอะ แล้วยิมใน1ครั้งมันสู้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1ยิมนะครับ ที่ต้องหาด้นๆหายิมใหม่อีกแต่เดี๋ยวก็เจอเองแหละ ก็เอาสรุปคร่าวๆของ part ที่แล้วนะครับไม่มีอะไรมาก เดิน ค้นหาเก็บเวลต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมากกว่านี้โอ้ได้เมล็ดบีทรูทด้วยฮะ บีทรูทเหมือนจะเป็นพืชใหม่ในโปเกมอนนั่นนะ เอ้ยพืชใหม่ในไมค์ครับโปเกมอนบ้าเลยล่ะ ไม่มี ก็ ผมยังอื่นไม่หายเลยไง คือมันสับสนแล้วมันงงๆอ่ะ คือเล่นมาตั้งนานแล้วมันไม่ติดปฏิปต่อจริงๆตัวผมปฏิปต่อนะแต่ ผมสงสารเพื่อนๆที่ดูกันอยู่จะดูอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะครับต้องขอโทษมาอีกรอบหนึ่งจริงๆด้วยนะครับผมแต่ก็ ไม่เป็นไรเนาะสรุปสั้นๆได้ฟังแล้วคราวที่แล้วได้สมาชิกใหม่มาแต่ว่า เจออะไรเยอะไปเหมือนกันครับเจอพวกหมู่บ้านมีเยอะมากแถวนี้หมู่บ้านเต็มไปหมดเลย เพลงมัน จะบิวผมไปไหนวะเนี่ยอ๋อเจอดิโดนิโน่ เป็นโปเกมอนมีพิษนะครับ แล้ว ผมต้องอธิบายใหม่ด้วยว่า เดี๋ยวนะ ผมมันจะอธิบายว่าอะไรวะ อันนี้เป็นของที่ผมเพิ่งได้มานะอันนี้ก็เพิ่งได้มา ท่าเป็นท่า ผมจะอธิบายว่านี่ ผมรู้แล้วอันนี้นะครับเป็น ability ที่เมื่อเราเหลือเลือดเท่ากับหรือน้อยกว่า3 1/3 สมมติผมเลือด100ผมเหลือเลือดต่ำกว่าหรือน้อยกว่า33ก็จะสามารถทำให้ท่า skill ธาตุไฟ แรงขึ้น 50% ได้นะครับหรือว่าแรงขึ้นเพิ่มขึ้นไปครึ่งหนึ่งสมมติตี100ก็เพิ่มเป็นตี150อะไรเงี้ยครับแล้วก็ มาลีฟ ability ผมก็คือ ability ที่สามารถเวลาที่ static เวลาที่อีกฝ่ายโจมตีเรา หรือเราไปโจมตีอีกฝ่ายมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ paralyze หรือสถานะชาได้นะครับโดยสถานะชา จะทำให้มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะที่ จะโจมตีไม่ออกหรือว่าใช้ท่าไม่ออกแล้วก็ลด speed ลง 50% นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้กันนะคือจะใช้ท่าได้ช้าลงนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผม ก็ วันนี้เป้าหมายของเราเอาสักเวล30แล้วกัน น่าเสียดายจริงๆถ้า part ที่แล้วมันโอเคนะผมจะเล่นแบบ ไปทำฟาร์มต่อเลยอ่ะผมจะไม่มานั่ง เก็บเวลต่อแล้วอ่ะ เพราะผมรู้สึกเสียใจกับสไตล์ที่หายไปมาก บอลเราไม่มีผมจับได้แค่ทีเดียวโอกาสมันน้อยเกินไปอ่ะ เฮ้ยดิโต้อันนี้มันโปเกมอนที่สามารถแปลงร่างได้ทุกตัวนี่หว่าแต่ ประเด็นคือไม่มีบอลก็จับไม่ได้อยู่ดีเหมือนจะหายากนะมั้งเนี่ยแล้วก็ไอดิโต้ตัวนี้นะครับหรือว่าเมตามอนเขาบอกว่ามีตำนานบอกว่า อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของ โปเกมอนมิวการทดลองมิวที่ผิดพลาดผมพูดขนลุกเลยนะเพราะว่าการทดลองมิวนะครับ มันมีการทดลองมิวเกิดจากประวัติเริ่มต้นก็คือแก๊งล็อกเก็ตต้องการจะสร้างโปเกมอนชนิดใหม่ขึ้นมา โดยใช้ เศษเสี้ยวของส่วนผสมมิว ที่เขาว่ากันว่ามิวนะครับเป็นโปเกมอน เริ่มต้นเลยโปเกมอนที่ถูกสร้างขึ้นมาตัวแรกเป็น ส่วนประกอบมียีนของโปเกมอนทุกตัวในโลกโปเกมอนเลยโดยโปเกมอนที่สร้างก็คืออาร์เซอุสนั่นเองนะครับที่เป็นตัวสร้างมิวขึ้นมา แล้ว แก๊งล็อกเก็ตทำการทดลองผิดพลาดนะครับผมทำให้เกิด เมตามอนขึ้นมาเป็นการทดลองแบบผิดพลาดของมิวโดยเมตามอนนะครับ มีน้ำหนัก 8.8 ปอนด์เท่ากับมิวเลยแล้วก็มีสีเหมือนกันแถม ร่าง shiny ก็ยังมีสีเหมือนกับมิวเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ครับผม ก็ อย่างเช่น มิวที่อยู่ในตัวคุณอาจจะเป็นดิกด้าเอ้ยเมตาดิกดิโต้ที่ปลอมตัวมาก็เป็นได้นะครับ มันจะหลอนไปไหนวะเนี่ยพอแล้ว มาริเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้านะครับร่างสามจะเป็นโปเกมอนเดนริวชื่อเดนริวเป็นธาตุสายฟ้านั่นแหละ สู้หน่อยนะเอ้ยแต่ อย่าไปสู้กับมันเลยครับถ้าไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์แถวนี้ผมจะสู้ยากเอานะ เนื่องจากว่ามันมี ability ที่ทำให้ผมติดชาได้แล้วก็ ผมก็ขี้เกียจไปไปกลับกลับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น plain นะผม biome plain ว่าทุ่งหญ้านั่นเองไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมต้องไปหาไอ้นี่เหมือนกันอะโปเกมอนเซ็นเตอร์เพราะว่า ต้องหาแหล่งครับ จะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้ และยิมเหมือนจะผมเจอได้แค่ยิมเดียวเองนะที่ผมเจอมาก็คือไอ้ยิมตรงนั้นนั่นแหละ แต่ก็สู้ไปแล้วอะทำไมได้ เสียใจ แต่เสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะเรามา เริ่มกันใหม่ดีกว่านี่แล้วผมก็ไปสู้เทรนเนอร์มาด้วยนะได้ตังค์มานัก214 บาทสู้ไป2คน สู้ยิมคนหนึ่งแล้วก็สู้คนหนึ่ง สู้คนคนหนึ่ง เดี๋ยวผมเดินมาจากไหนวะตะกี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ถ้ำทะเลทราย เราไปดูดิ เผื่อมีอะไรดีๆอยู่บนถ้ำทะเลทรายตรงนั้นครับผม เชด วันนี้ขอไม่สู้แล้วกันนะครับมันฆ่ายากมันธาตุดินอ่ะ ผมแพ้ทางคนอย่างมันคนโปเกมอนอย่างมัน และธาตุสายฟ้าที่ผมมีอยู่ก็แพ้ทางด้วยมาลีฟของเรา เฮ้ยเป็นถ้ำเลยว่ะ ข้างในจะมีอะไรหรือเปล่าน่าจะเป็น biome Desert Hill นะครับ biome นี้มีโอกาส การสุ่มเกิดของกราดอนหรือว่าโปเกมอนในตำนานภาคRuby and Sapphire นะครับแล้วก็ Emerald แล้ว part ที่ผมอธิบายไปเยอะมากเลยนะอธิบายทั้งค่า อะไรวะผมอธิบายเรื่อง gen โปเกมอนว่าโปเกมอนตัวไหนอยู่ใน gen อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เสียดายอีกแล้ววนกลับมาทีนี้แล้วก็อธิบายใหม่ละกันไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็คือโปเกมอนมันจะแบ่งเป็น6 gen นะครับที่มีตอนนี้อีก1 gen gen ที่7ยังไม่ออกจะออกในวันที่18พฤศจิกายนพ.ศ. 2016 นี้นะครับอีก2เดือนข้างหน้านั่นเอง ไม่ถึง2เดือนแล้วด้วยก็ สำหรับ gen 1ก็จะเป็นภาคมีภาคทั้งหมด4ภาค Red Green Blue Yellow นะครับภาคนี้เป็นภาคแรกเลยก็ gen ที่2เป็นภาค Gold Silver Crystal นะครับอันนี้เป็นซูจิโนโกะ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วโอ้โหอันนี้มีประวัติด้วยนะโปเกมอนเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับภาคที่2เป็น gen ที่2เป็นภาคมีภาค Gold Silver Crystal นะครับก็ตามนั้นโปเกมอนในตำนานก็มีลูเกียโฮโอแล้วก็3หมา ก็เซเลบี้นะครับ ส่วน gen ที่ 3 ก็จะเป็น ภาค Ruby Sapphire แล้วก็ Emerald แล้วก็ Fire Red แล้วก็ Leaf Green ที่จะเป็นการรีเมคของภาคไฟแล้วก็ ภาค Green ขึ้นมานะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วน gen ที่ 4 ก็จะเป็นภาคDiamond Pearl แล้วก็ Platinum นะครับ แล้วก็มี Heart Gold Soul Silver ซึ่งเป็นการรีเมคของภาค Gold and Silver ด้วย ก็ตามนี้นะครับ ส่วน gen ที่ 5 ก็จะเป็นภาคBlack and White นะครับ gen ที่ 5 Black and White แล้วก็มี Black 2 White 2 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ 2 ปีนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนภาคเพียงจริงๆเปลี่ยนภาคแหละแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ 2 ปีหลังจากภาค Black and White นะครับ แล้วก็ gen สุดท้ายนะครับ เป็น gen 6 ก็จะมี โปเกมอนที่ผมได้เล่นภาคที่ผมเล่นไปก็จะเป็น Omega Ruby แล้วก็ Alpha Sapphire ที่เป็น ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีภาค X and Y ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของ Mega Evolution นั่นเองหรือว่าการวิวัฒนาการแบบ Mega ของโปเกมอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนที่เราเล่นกันอยู่มันมีถึงแค่ Gen 5 คือ Black and White นะครับ ก็จะไม่มีภาค X Y หรือว่าไม่มีหิน Mega ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ ตามนี้เดี๋ยวนะผมจะหา อะไรวะ บิดลุ้นเพิ่มเยอะหรือเปล่าเนี่ย ลองคิดดูดิ โอ้เพิ่มครึ่งหนึ่งน้อยมาก เอา อ๋อใช่ใช่ไอตัวงูตะเกียที่ผมสู้ไปนะครับ มันมีตำนานมาจาก สัตว์ในตำนาน หรือว่าสัตว์ลึกลับของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อว่า ซูจิโนโกะนั่นเองนะครับ โดยซูจิโนโกะเนี้ยเหมือนว่าเป็น สัตว์ที่สามารถมอบโชคลาภให้คนได้เป็นงู แต่ว่ามีตัวลำตัวอ้วน กว่างูอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานคล้ายๆกับ พญานาคบ้านเราอะไรเงี้ยครับ ก็มีเยอะเลยนะ พวกตำนานญี่ปุ่นไอ้ตัวอะไรวะนั่นอะ นกอะไรบินอยู่อ่ะ <laughs> ไอ้เดี๋ยวผมจำพิกัดก่อน พิกัดมันน่าจะประมาณสัก500-600กับ 1,500 650กับ 1,000ประมาณนี้ครับจำไว้อย่าลืมนะ600กับ 1,000จะได้มาถูก ชึบ เลดี้บ้าเป็นแมลงเต่าทองอะเป็นธาตุแมลงโดนทีเดียวก็น่าจะไม่รอดเรียบร้อย แล้วผมก็ได้ท่ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นท่าโลเอา ซึ่งเวลาใช้มันจะเป็นการกิ้งกิ้งหมุนๆเป็นท่าการโจมตีธาตุหินนะครับโดยใช้มันใช้ได้ทีเดียวไง ถ้าเราใช้ท่านี้เราจะใช้ท่าอื่นต่อไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นท่าที่ เฮ้ยเฮราครอสโปเกมอนแมลง เราดี fighting แมลงหรือเปล่าอันนี้น่าจะโดนไฟแรงอยู่นะครับโอ้ผมโดนธาตุ มืดเข้าไป เอาละถ้า Flame Charge ทุกๆการโจมตี1ครั้งนะครับจะเพิ่ม speed ให้เรา1ขั้นนะคือสมมติ speed ผม100ก็จะเพิ่มมา 12.5 ผมอะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็ค่าได้โอ้ 2,000 EXP ได้ท่า Take Down มาเป็นท่าโจมตีซึ่งเอามาแทน Roll Out เลยมันไม่ดีครับ หมดละมืดแล้ววะสวบเดียวเอง เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะ ลืมช่างมันเถอะ พูดถึง skill อ้อคือ สมมติ speed ผมมี100แล้วผมใช้ท่าไอ้ Flame Charge อะก็จะเพิ่ม speed มา1ระดับก็จะเพิ่มมา 12.5 ให้ผมเป็น 112.5 ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมี speed 100นึงนะ ก็ 12.5% ต่อ1การใช้อ่ะก็ max ก็8ขั้นนะครับ เฮ้ยใช่ปะวะ ใช่แหละมั้ง น่าใช่เฮ้ยแต่ เดี๋ยวนะผมชักสับสนแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างนี้จริงๆเหรอ มันจะเป็นลดเป็น1/8อ่ะ1/2ก่อนครับ1/2เอ้ยข้างบนมีบอลนี่หว่า แล้วเราลงมาทำไมเนี่ย1/2 1/4แล้วก็1/8คือน้อยที่สุดอ่ะถ้าโดนลด stat นะครับ อ๋อก็คือการลดกับการเพิ่มจะต่างกันนี่หว่า เดี๋ยวนะผมขอทำมาว่าใจตัวเองแป๊บนึงงงใครรู้ก็อธิบายได้นะครับ อธิบายในคอมเมนต์ให้มันกระจ่างขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการแบบ ครั้งแรกจะลด ประมาณสัก1ใน8สมมุติมี100ก็ลดไป 12.5 อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเพิ่มจะเพิ่มเป็นอ๋อโอเคถ้าเพิ่มจะเพิ่มเป็น 50% ต่อ1ครั้งนะครับสมมติโจมตี100ก็จะเพิ่มเป็น150ประมาณนี้มากกว่า อ่าฮะใช่ละใช่ละ คือลดกับเพิ่มมันต่างกันถ้าลดก็จะค่อยๆลดใน 100% นั้นอะลด 12% 12.5% ในเต็ม100นะครับ ถ้าเอา100เป็นต้นตัวตั้งตัวตีนะ 12.5% ลดไป 12.5 แต่ถ้าเพิ่มก็จะเพิ่มสมมติ speed 100ก็เพิ่มเป็น150เลย เพิ่มขึ้นมา50อะไรเงี้ยครับต่อการ1ขั้นใช่ประมาณนี้แหละโอเค แล้วก็เกมโปเกมอนนะครับที่ผมเคยบอกไว้ใน part 1ว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นง่ายๆนะแค่มาสู้กันจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปแข่งในทัวร์นาเมนต์หรือว่าไปแข่งกับคนอื่นๆนะครับจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างมีความซับซ้อนในการเล่นมากนะครับทั้งการจัดทีมทั้งการจัดท่า ทั้งกลยุทธ์ต่างๆทั้ง ability ของโปเกมอนที่จะไม่เหมือนกันการ combo อะไรพวกนี้ครับมีผลมากๆเลยและการติดตั้ง item เข้าไปซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน แบบโคตรๆแล้วก็ต้องใช้เทคนิคใช้ฝีมือใช้การคาดเดา แล้วก็ใช้ความอดทนในการฟักไข่เพื่อที่จะได้ค่า IV ที่สำคัญ สำหรับค่า IV นะครับเผื่อใครๆไม่รู้กันค่า IV ก็คือ individual value ก็คือโปเกมอนในหนึ่งตัวจะมีความเก่งกาจไม่เท่ากันนะครับเหมือนจะเป็นโปเกมอนที่เหมือนกันก็ตามอย่างเช่นดิกเดตตัวเนี้ยมีสมมติมี speed เต็มสุดที่เวล100อยู่ที่100นี่ไงเจอซูจิโนโกะอีกแล้วว่าอยู่ที่100นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมจับตัวที่มันมี IV สัก 80% ได้ก็คือสมมติ 80% ก็จะเป็น speed เต็มที่แค่ 80 จาก 100 แต่ถ้าผมจับอีกตัวหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสที่มันเป็น speed 90 เต็ม 100 แต่ถ้าจับได้ตัวที่สุดก็คือต้องเป็นตัวที่มี speed 100 นะครับ คือ max สุดที่มันจะให้ได้แล้วที่ status จะเยอะได้แค่นั้นของโปเกมอนตัวนั้นๆแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องใช้ความอดทนหน่อยนึงในการจับมาหรือว่าในการฟักไข่แต่การฟักไข่จะทำได้ง่ายกว่าครับเนื่องจากมี item ช่วยในการโอน IV จากตัวพ่อแม่มาด้วยแล้วก็โอนนิสัย แล้วก็ค่านิสัยเกมนี้ก็ต่างกันนะครับก็คือค่านิสัยบางนิสัยก็จะเป็นการบวก เพิ่ม stat หรือว่าลบ stat เนี้ยสมมติว่าถ้านิสัยเนี้ยนิสัย Careful ก็จะเป็นการเพิ่ม special defense หรือว่าความ การป้องกันในการพลังโจมตีพิเศษแล้วก็ไปลดการโจมตีพิเศษแทนซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่เน้น พลังโจมตีปกติอยู่แล้วไงก็ลด speed special attack ก็ไม่มีผลอะไรมากมายครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ค่า EV นะครับโดยค่า EV นี้จะเต็มที่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเต็มที่512นะครับใช่ไหม น่าจะ512นะครับโดยโปเกมอน1ตัวจะสามารถใส่ EV ได้มากสุด1ค่าเป็น248อันนี้จำไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่า248หรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับ248คือ IV จะหาได้จากอะไรหาได้จากการต่อสู้กับโปเกมอนนะครับโดย เวลาที่ผมไปสู้โปเกมอนตัวหนึ่งเนี้ยสมมติว่าโปเกมอนตัวนั้นๆมีค่า speed มากที่สุดเราก็อาจจะได้ IV EV EV ไม่ใช่ IV EV เป็นพรแสวงใน IV เหมือนพรสวรรค์นะครับ IV ที่อธิบายไปคือตัวหนึ่งจะเหมือนมีไม่เหมือนกันเกิดมาก็คือโดนกำหนดไว้แล้วส่วน EV สามารถหาได้นั่นเองโดยการต่อสู้สมมติผมไปสู้กับตัวซูแบทหรือว่าตัวค้างคาวนะครับที่มี speed เยอะมากๆเป็น speed เป็น status ที่มี speed เยอะที่สุดของตัวมันเองครับคือสมมติว่ามันมี6 status ใช่ไหมมี HP Attack Defense Special Attack Special Defense แล้วก็ Speed อะไรเงี้ย6ค่า คือมันมี speed เยอะที่สุดแล้วใน6ค่านั้นๆนะครับเราก็จะได้ EV มาสมมติว่าผมฆ่า1ทีก็จะได้มา1 EV โดย4 EV ก็จะเพิ่มเป็น stat ให้เรา1ค่าเลยนะครับผมก็คือเป็นความสามารถแฝงนั่นเองโดยไม่สามารถดูได้มั้งในเนี้ย ต้องไปหา NPC ที่เช็คได้ในโปเกมอนgen นี้นะครับไม่รู้พิกเซลมอนเช็คได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็น gen เก่าๆจะเช็คไม่ได้จะเพิ่งมาเริ่มเช็คได้ใน gen 6นั่นเองนะครับ ค่า EV มันคือมันจะเป็นแบบตารางขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมี EV เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้เราอัพ EV อะไรไปบ้าง ก็ต้องเลือกตัวสู้ให้ถูกครับผมถ้าสู้ตัวมั่วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น EV มั่วๆก็เลือกสายไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ส่วนผสมในการต่อสู้ด้วยตามนั้นเลย มันก็มี IV ที่ผมบอกไปมันสามารถเช็คได้นะครับมี6ทั้งหมด6 IV ด้วยกัน ก็คือ ถ้าจะให้ดีสุดก็ต้องหาโปเกมอนที่มันมี6 IV มาให้ได้นะครับ โดยการฟักไข่ซึ่งหายากมาก6 IV ก็คือโปเกมอนมันจะมี stat 0ถึง31นะครับมันจะเป็นแบ่งเป็นค่า0ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ของท่านะครับไม่ได้เป็นแบบ status ว่าเป็น0ถึง31 status น่าจะเป็นสมมติ status 1เนี้ยมี speed ที่10อะไรประมาณนี้ครับที่31ก็จะมี speed ที่50อะไรประมาณนี้ งงไหมไม่งงเนาะ แล้วก็การที่เรามี 6 IV นะครับ ก็คือการที่แบบว่าอารมณ์ประมาณแบบ เดี๋ยวนะ 6 IV ก็คือ 31 ทั้งหมดเลย ทุกอย่างเต็มหมดเลย ก็จะทำให้มันเป็นโปเกมอนที่เทพเจ้ามากๆครับ โดยต้องอาศัยความอดทนในการฟักไข่อย่างที่บอกไป แล้วการค้นหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ทำมันได้ง่ายนะ 6 IV เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้อง คิดค้นด้วยว่าโปเกมอนตัวนี้จะเล่น EV แบบไหนถึงจะเหมาะ EV ก็คือแบบไปสู้ตัวไหนถึงจะได้ status ตามที่เราต้องการมาอะไรเงี้ยครับ อือฮึ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการถือไอเทมก็ต้องเลือกถือไอเทมให้ถูกว่า เราถือไอเทมอะไรให้โปเกมอนตัวนั้นๆดีโหแล้ว ตอนนี้นี่ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยมาอธิบายการเล่นโปเกมอนที่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วผมไม่เคยแข่งไม่เคยสู้อะไรเลย ก็ไปอ่านมาไปศึกษามาอย่างเดียวนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คร่าวๆแล้วกันนะ อาจจะมีอะไรเยอะกว่านี้ที่ผมยังไม่ได้บอกก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะบอกได้หรือใครมีความรู้อะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับผม ซึ่งภาคใหม่จะออกแล้วคนน่าจะติดตามเยอะนะ อึ๊บ โอเค ผมไม่กล้าอัดเกิน 30 นาทีแล้ววะ กลัวคลิปบินอีกเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้โปเกมอนเซ็นเตอร์นี่นะ แต่เมืองเยอะมากเลยครับ มีเมืองเยอะมากในพิกเซมอนเนี่ย ดีโคตรๆ โอ้โห ผมไม่รู้แล้วว่า part นี้ผมจะทำไปดี เอาเป็นว่า part นี้อธิบายอย่างเดียวแล้วกันเนาะ <laughs> เน้น อธิบาย โอ้ แล้วเหมือนว่าตัวนี้เป็นธาตุ normal นะครับ อันนี้เป็นธาตุ fighting คือจะโจมตีได้ 1-5 2-5 ครั้งแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็เป็นธาตุ fighting โดยจะชนะธาตุ normal ไอตัวซูจิโนโกะตะเกียนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ว่า29แล้วเป็นว่าเดี๋ยวเวล30แล้วก็ ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใน part นี้ถ้าเวล30แล้วนะ เดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาลงเหมืองขุดเหมืองกันดีฝ่าเนาะ นอนนอนนอนนอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอา ไม้ก่อนตัดไม้ไปทำเป็น crafting table มาครับขนมปังกินก่อนดีฝ่าปึ๊บ เอ้าทำอะไรลงไปเนี่ยเรา <laughs> แต่ part ที่แล้วผมเสียดายมากเลย อุตส่าห์แบบอธิบายไว้แน่นมาก แล้วมาอธิบายซ้ำอีกรอบแต่ไม่เป็นไรอะ ชิวๆอยู่แล้ว แต่จะเสียดายตรงที่ว่าแบบมันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่ได้ดูการสู้ยิมเลย ปะ หาที่เก็บเวลดีฟา อ้อ แมกมา โอ้ตรงนี้เป็นทะเลทรายเฮ้ยอันนี้ อะไรเอ่ยเวล26ลองดูไหมเอาหน่อยนะ เป็นตัวอะไรเนี่ยคลิงมันคือตัวอะไรวะผมมองไม่เห็นอะ ธาตุอะไรวะกลิงลองใช้ Flame Charge โอ้ตายเลยฮะธาตุไฟทีเดียว416แล้วก็แม็กนี่ตอนนี้เป็นธาตุสายฟ้าแน่นอนครับ ธาตุสายฟ้าจะแพ้อะไรไม่รู้อะใช้นี่แล้วกันโอ้ยแพ้ไฟเหรอสายฟ้าอ๋อมันเป็นธาตุเหล็กด้วยเหล็กสายฟ้าแพ้ไฟเหมือนกันครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ไลลอนอันนี้ก็เป็นธาตุเหล็กก็แพ้ไฟเหมือนเดิมฮะ critical ด้วยเอ้ยไม่แพ้เหรอวะหรือเป็นธาตุดินเอ้าแล้วผมตายแล้วทำไงดีใช้ Thunder Wave ไปก่อนโอ้ตายครับผม เรียบร้อย อ๋อมันใช้ท่าบังคับเปลี่ยนตัวนี่หว่าผมไม่รู้เหมือนกันโอเค เรียบร้อยฮะไม่รอดอ๋อ เหมือนจะเป็นธาตุไฟกับดินหรือเปล่าไอ้ธาตุเหล็กกับดิน ทำให้มันหักล้างกันโอลาแม็กที่ตอนนี้เป็นธาตุสายฟ้าเหล็กก็โดนแรงครับผม แล้วตอนนี้ speed ผมเยอะมากโหแล้วติด Confusion โอ้แล้วติดแช่แข็งคือท่าที่แย่ที่สุดที่สถานการณ์ที่แย่ที่สุดมากๆโอ้โหเรียบร้อยผมออกจากหลุดจากแช่แข็งได้แล้วก็ฆ่าได้เย่โอ้เจออีกว่าไลลอนร่างสองของอารอน แต่ตอนนี้เลือดผมน้อยเหลือเกินแต่ speed ผมได้ก่อนเขาแน่นอนครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรา speed พุ่งไปเยอะมากแล้วก็ตายแล้ว สู้ไม่ได้มันโหดเฮ้ยแต่เป็นการปั๊มเวล30แล้วนะ เฮ้ยผมจะโปเกมอนมันเยอะมัน6ตัวผมมีตัวเดียวผมจะอะไรไปสู้เขาได้วะทีนี้ก็สู้ได้แหละมั้ง ถ้าเกิดว่าไม่โดน critical ตอนนั้นนะ โอเคเดี๋ยวพักผ่อนกันดีกว่าโอ้โหเวล30ตามค่ายแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่า part นี้นะครับเราจะจบด้วยการฆ่าโปเกมอนเทรนเนอร์ไม่ใช่ฆ่าชนะแล้วกันโหดไปหรือเปล่าจะฆ่า <laughs> เฮ้ยเอาแมงป่องกันดิ Flame Charge อันนี้เราต้องเอาชนะให้ได้ครับผมโปเกมอนเทรนเนอร์คนนั้น ทางนี้ปะวะ ใช่นี้หรือเปล่าวะ เอ้ยใช่ใช่เจอแล้ว แก้มือหน่อยแต่จริงๆเป็นการเก็บเวลที่ค่อนข้างดีนะครับสู้อย่างเงี้ย บอกว่าโปเกมอนของฉันเป็นการฝึกมาอย่างอ๋อเป็นตัวเครื่องจักรนั่นเองเป็นธาตุเหล็กน่าจะแพ้ไฟนั่นแหละโอ้ติด critical ด้วยเรียบร้อย แมกนีตอนแพ้ไฟเนี่ยแล้ว speed ผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้แล้วติด Confuse นี่ไงเวลาติด Confuse จะมีโอกาสที่เราจะโจมตีไม่ได้แล้วก็จะเป็นการทำร้ายตัวเองครับผม แย่มากโอ้ย31แล้วว่ะเฮ้ยท่าอะไรวะตะเกีย Heat Crash อ๋อ เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักผมไม่รู้ว่าไอหมูอ้วนนี้มันจะหนักแค่ไหนแต่ผมจะเอามาแทนท่า Smog แล้วกันธาตุพิษไม่ค่อย work หรอก ลองดูดิ ยิ่งน้ำหนักเยอะก็น่าจะยิ่งแรงโอ้แล้วติด Confuse ตายเลยเหรออ๋อโลอาคือจากการเปลี่ยนตัว กลับดีไหมมารีมันทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค มันธาตุเหล็กมันตีธาตุไฟไม่เข้าลองหายดูดิโอ้โอ้ไม่แรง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 ท่านี้ ไม่แรงแล้ว Flame Charge นะ โอเคโอ้มา level up 12 13 14 15แล้วก็เจอแมกนีตอนอะไรวะ Cotton Spore อ๋อจะทำให้อีกฝ่ายลด พลัง ค่า speed ครับเอามาแทนนี่ละกัน ชาร์จอันนี้ท่าสายฟ้าได้ทำให้เพิ่มเป็นเพิ่ม special bonus ไลส์ฮาชลี่น่าเป็น2ขั้นถ้าเลจะเป็น1ขั้นก็คือ มันจะเป็นเต็มทั้งหมด8ขั้นใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าที่ผมใช้ไปเพิ่ม speed เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันโอเคเนี่ยอย่างเงี้ย สมมติใช้ Flame Charge เนี้ยแล้วโจมตีมันจะได้แบบ increase ก็คือ1ขั้นแต่ถ้าเป็น hardly increase ก็เป็น2ขั้นเลยทีเดียวแล้วหลบการโจมตีด้วยฮะของผมโหดเนี่ย เรียบร้อยตอนนี้ได้เต็มนะครับ speed ผมน่าเยอะแบบโคตรๆเลย เฮ้ยใช้ Thunder Wave ก็ได้มั้งถ้ายังไม่ตายนะตายแล้วเย่มาก Thunder Wave จะทำให้ฝ่ายติด paralyze ครับผมจะทำให้ ค่าสถานะ speed ลดลงอย่างที่บอกไปแล้วก็มีโอกาสโจมตีไม่ออกแล้วก็ชนะแล้วยังโปเกมอนมันเยอะเกินไปปะวะ เดี๋ยว จะตายแล้วเนี่ยอีกทีเดียวทนได้ไหม ต้องทนได้ดิโอเคทนได้เดี๋ยวซี่อย่ามิดเรียบร้อยชนะแล้วครับผมมีอีกไหมโอเคชนะเรียบร้อยได้ตังค์832เลยนะแล้วก็ มาลีฟ level up เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ level up แปลงร่างเย่เป็นร่าง2แล้วครับผมชื่อว่าอะไรเอ่ย <laughs> เป้าหมายผมก็จะพยายามเก็บให้ครบได้ให้ได้ทุกตัวนะครับ แปลงร่างเป็นอะไรเอ่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ กด F1 จะหายไหมไม่หายโอ้เป็น ฟลัฟฟี่นะครับผมเป็นแกะลุกขึ้นมายืนแล้วจากเดินสี่ขา เย่อาพิกไนก็เวล32แล้วครับโอเคสำหรับ <laughs> part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เสียใจว่าทีละก็ช่างมันเถอะพูดหลายรอบแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ขอโทษจริงๆอีกรอบนึงอย่างใจจริงที่ดูแล้วไม่ต่อเนื่องนะครับก็ไปแล้ว bye จ้า bye จ๋าย bye มาเจอกันต่อใน Pixelmon part 4อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะใครที่เพิ่งมาดูก็ไปละ bye จ้า bye จ๋า bye bye ยูเจอกันนะครับผม bye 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 นี่ ดึง น่ารักดีนะ bye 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 ครับ